ศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 นะครับจากประเทศฟิลิปปินส์ครับนัดที่ 2 ของกลุ่ม B ครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติแคนาดานะครับ เกมเริ่มครับ ดาริกากลับมาที่ณัฐมนแล้วอาริยาครับ ให้มาที่ณัฐมนซ้ายมีแล้วได้โอกาสจบจังหวะนี้ติดบล็อกตัวไกลมีกดซ้ำจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับได้ประตูเร็วครับจากดาริกาเพียรไพลุนครับ
ดูอีกครั้งครับณัฐมนต์ไหลมาเป็นเจนจิราครับ ยิงไปติดแต่ว่าไหลมาเข้าทางดาริกาซัดด้วยขวาแบบไม่จับเลยครับบอลพุ่งแรงเสียบเสาแรกเข้าไปครับ
เจนจิรายิงยัดเข้ามาแล้วโอ้ 2-0 เลยครับลูกสูตรครับ มาสวยครับแล้วเป็นดาริกาเพียรไพลุนนะครับ
4 นาที 2 ประตูครับจังหวะ kick in เปิดยัดไปเสาไกลครับดาริกาเอี้ยวยิงด้วยขวา
วิ่งมายิงเองเลยแล้วฉลับเอ้าเข้าประตูเลยครับโอ้ไล่ขึ้นมาครับ1-2ครับ
ก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่จังหวะแรกของลลิดานี่แหละครับโอ้โหจริงๆถ้าไม่โดนนี่อาจจะโดนของ VS ดูเป็นจุดโทษอีกทีครับ
กลับมาที่ผู้รักษาประตูครับเปิดยาวขึ้นมาเกี่ยวบอลไม่ได้ครับเป็นบอลของไทยแต่ว่าแคนาดาไปพลิกมาเล่นซ้ายมีครับ แล้วเปิดกลับเข้ามาชาร์จโอ้ 2-2 ครับลูกนี้ไทยไปพลาดกันเองครับ
โอ้โหแล้วคนเดิมเลย
แล้วเป็นหมายเลข 9 ครับใช่ครับเอสเตอร์บอสแซน
ดูครับบอลเขาพลิก turn ออกมาแล้วไหลครับเรามัวแต่มองบอลเนี่ยครับ แล้วดูหักย้อนกับโอ้โห
ในสนามเนี่ย
ในทีมนะครับของแคนาดา
เอาไทยไปบีบมาได้ครับลูกนี้สวยครับแล้วโอกาสยิงอ้าวเรียบร้อยครับ 3-2 ครับลูกนี้ยิงสวยมากๆครับ
เฉียบคมครับยิงแรงๆรับได้หมดแต่ว่ายิงแบบทิศทางอย่างนี้ไม่ไหวครับ
ทำชิงกับแพรพลอยครับแพรพลอยเลี้ยงไปไม่ไหวครับเจอเบียดลูกนี้แคนาดาหลุดมาสับขาหลอกแล้วได้ยิงโอ้โห 3-3 เลยครับ
ช่วง3 นาทีนี้ครับเราแรงปะทะเสียเปรียบครับแพรพลอยไปเสียกลางทางโดนตัดได้ครับราเกตตัดเข้ามาแล้วเราไปดักทางขวานะครับเขาโยกออกซ้ายครับ
มุมมันอยู่ตรงนั้นครับณัฐมนให้มาดาริกาเข้าซ้ายหักข้อยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ 4-3 ครับมาครับแฮตทริกของดาริกาดูครับให้มาแอตแทกหนึ่งทีแตะเข้าซ้ายน้ำหนักดีมากครับลูกนี้แล้วเหวี่ยงเลยครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเกมนี้จะออกมาสูสีขนาดนี้
โอ้โห ณัฐมนเล่นได้ยัดมาจังหวะนี้โอ้สวยครับอาริยาแตะหนีมา 1-1 ครับอาริยาเข้าขวาแล้วยิงอ้าวเรียบร้อยครับมาจนได้ครับ 5-3 ครับ
ดูอีกทีครับแกะมาลูกนี้สวยมากนะครับดึงจังหวะจนแต่งหนีมาได้ครับแล้วโยกตัดเข้าขวาแล้วยิงเลยครับเสาไกลครับเหลือกันอยู่2คนครับ
ยกมาตัวไกลครับเจนจิรายิงโอ้ลูกนี้สวยเลยครับ6-3ครับเจนจิราบุปผาครับเอาจนได้ครับ
นี้เราก็หายใจหายคอโล่งขึ้นครับดูครับยกมาน้ำหนักดี มากๆครับโอ้โหแล้วใส่เต็มข้อแล้วโดนขวางนะครับ มาเห็นนี่ทีบอลมันใกล้ตัวแล้วครับ
แล้วคนให้เป็นณัฐมนอีกแล้วครับวันนี้ก็จบเกมนะครับทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติแคนาดาไป6-3เก็บ3แต้มสำคัญครับเป็นลุ้นนัดสุดท้ายกับโคลัมเบียในวันที่28นะครับ
ครับ